โอเคครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึงจากเว็บ Hondavape มาลง ใน WordPress ซึ่งเป็น WooCommerce นะครับ ส่วน เว็บ Hondavape ก็มาจาก เป็น Bento นะครับ พูดง่ายๆคือดึง Bento มาลง Honda อ่า WordPress นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลบอันเก่าของผมก่อนนะครับ ที่ผม test ไว้นะครับ โอเค อ่ะนะครับ เราจะ หลังจากเราดึงข้อมูลมาได้แล้วนะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือ document macro data source Hondavape result นะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเราได้ Woo ขึ้นมาอ่าเราเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกี้ผมแก้แล้วนะครับ ในวิดีโอตัวอย่างผมไม่ได้มีเจ้าคอลัมน์ A คอลัมน์ B นะครับ ที่ คอลัมน์ A เนี่ยคือถึงหน้าที่เท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ B คือถึงชิ้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเมื่อกี้ผมอ่า ผมมาดึงใหม่เองถึงชิ้นที่ หก แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าผมจะใช้ตัวข้ามหน้า ผมจะข้ามไปชิ้นที่ เจ็ด เลยนะครับ โอเค ก็เปิดไฟล์ WordPress ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลบของเก่าออกไปก่อนนะครับ ถ้ามีบรรทัดที่ สองเป็นต้นไปเนี่ยลบทิ้งเลยนะครับ ลากทั้งหมดแล้วกด delete นะครับ โอเค แล้วก็ เราก็ย้ายข้อมูลมาได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ตั้งแต่คอลัมน์ C ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเซลล์เซลล์นะครับ ไอ้หนึ่งช่องเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์เซลล์ ซี หนึ่ง หนึ่ง C ก็ได้นะครับ กดหนึ่งทีนะครับ แล้วลากมาล่างสุดที่เป็นข้อมูลล่างสุดของเรานะครับ ในตัวอย่างผมอยู่ที่บรรทัดสามสิบเก้านะครับ แล้วผมมาเลื่อนมาขวาสุดนะครับ แล้วกด shift ค้างที่เซลล์สุดท้ายนะครับปุ๊บ อ่า shift ค้างแล้วกดเมาส์ซ้ายนะครับ มันก็จะลากทั้งหมด คลุมดำไม่ใช่ลากนะครับ คลุมดำเราไม่ต้องเอา A กับ B มานะครับ แล้วกด Copy เลยนะครับ แล้วมาวางที่เซลล์ เอ สอง ของไฟล์ WordPress นะครับ กด Ctrl V วางได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราไปเช็คหน่อยนะครับว่าไฟล์เนี่ยมันมาตรงหรือเปล่านะครับ มันจะจบที่ ตรงนี้นะครับ คุณสมบัติทั่วไปหนึ่งนะครับ เอ คิว ตรงนี้นะครับ เรามาดูค่าอื่นว่ามันตรงไหมนะครับ อ่ะ ตรงนี้ตรงนะครับศูนย์ถึงสิบสอง ตัวเลือกเดียวกันนะครับ แจ้งนิดนึงนะครับ ไฟล์รหัสสินค้าของแต่ละอันเนี่ย ของแต่ละสินค้านะครับ เอ่อจะถูกสุ่มขึ้นมานะครับ ยกเว้นเอ่อใช่ตรงนี้จะถูกสุ่มขึ้นมานะครับ ยกเว้นรหัสพวกนี้นะครับนี่ รหัสพวกนี้จะถูกเอามาจากเว็บเก่านะครับ ซึ่งถ้าเว็บเก่าไม่มีโปรแกรมของผมจะสุ่มมาให้นะครับ โอ้นี่รหัสเก่าเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย ตัวเก่ามันรหัสเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะครับ เออ เป็นโตะใช่ไหม ถ้าคิดว่านะครับ ถ้าเกิด เอส เค ยู มาไม่ มา เอ้ยผมผิด copy ผิดอันนะครับ เอ๊ะ copy ชื่อ อ๋อ นี่ โทษทีฮะ ต้องเอาอันที่อันแรก โอ้ รหัสเดียวกันนะฮะ ถ้ารหัสเดียวกันเนี่ย อืม ไม่น่าจะผ่านนะครับ ใน ใน WordPress เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ตัวอื่นเนี่ย ไม่ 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 ไม่ซ้ำกันก็โอเค นี่ อันนี้ผมบังเอิญเจอเห็น เห็นตาดีเห็นพอดีนะครับ รายละเอียดสินค้าเนี่ยทุกอย่างตรงแล้วนะครับ ก็กดเซฟนะครับ กดเซฟ แล้วกดปิดได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วเรามาที่ WordPress นะครับ มาที่ตรงสินค้ากดเพิ่มนะครับ อ่า พูดผิด โทษทีครับ กดที่สินค้าทั้งหมด อ่า สินค้าแล้วก็สินค้าทั้งหมดนะครับ ส่วนเจ้าวูเนี่ยปิดได้เลยนะครับ เพราะเราย้ายไปแล้วนะครับ แล้วมาที่นำเข้านะครับ นำเข้า แล้วก็เลือก browse นะครับ แล้วก็เราเข้ามาที่ไอ้โฟลเดอร์ที่เราเก็บเจ้าไฟล์ WordPress ตัวนี้นะครับ ในตัวอย่างของผมเนี่ยจะเป็น document ใน macro แล้วก็ source Hondavape นะครับ แล้วกดที่ WordPress เลย เราไม่คลิกไปเลยนะครับ แล้วกดต่อไป มันจะช้ามากๆ ถ้าข้อมูลมันเยอะนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ มาที่ดำเนินการนำเข้าข้อมูลเลย สำคัญเนี่ยก็คือไฟล์ WordPress เนี่ยเราต้องไปห้าม ห้ามลบข้างบน ห้ามแก้อะไรข้างบนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเว็บ เว็บ เว็บใครเว็บมันนะครับ จริงๆแล้ว WordPress เนี่ย บางเว็บไม่รองรับภาษาไทยด้วย บางเว็บต้องเป็นหัวข้อภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้คือเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาสักครู่นะครับ หกชิ้น หกชิ้นก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับอ่า มีสองสินค้าถูกข้ามนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมถูกข้ามนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับ รหัสซ้ำกันนะครับ รหัสซ้ำกันในนี้เดี๋ยวค่อยไปแก้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือ เราก็ไปหาใน WordPress เราเนี่ยแหละครับ มาที่รหัสสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็หาขยายขึ้นมาหน่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้อ่ะ สองตัวเนี้ยมันจะยังไม่ถูกเพิ่มนะครับ ตัวแรกมันจะถูกเพิ่มไปก่อน ดังนั้นเราก็จะใส่อะไรไปก็ได้ A หรือ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้นะครับ อันนี้ให้ลูกค้าทำเองเลย เพราะว่าเขาต้องการให้เหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ เอ่อ ถ้าเราอยากจะส่งใหม่นะครับ ให้เราลบอันที่ไม่ใช่ทิ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าอันเดียวกันเนี่ย อันเดียว สินค้าเดียวกันเนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วย variable นะครับ variable ก่อน แล้วก็ไอ้พวกตัวเลือกมันคือ variation นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราลบเราต้องลบที่ตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ variable แล้วก็พอเจอ variable ต่อไปก็ลบทิ้งนะครับ อ่า แล้วเราแก้ตรงนี้แล้วนะครับ แก้ตรงนี้แล้ว ใส่ ผมใส่เลขหนึ่งกับเลขสองเป็นตัวอย่างแล้วผมกดเซฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปลงใหม่นะครับ ลงใหม่ ผมจะนำเข้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวนะ สินค้ามันชื่ออะไรนะ วูปูคอยหนึ่งกล่องห้าชิ้น เอ่อ วูปูคอย พี เอ็น พี ที ดับเบิลยู อาร์ มันคืออันไหนวะ มันคืออันนี้นะครับ โอเค วิธีแก้เราก็นำเข้านะครับ แล้วก็ browse เหมือนเดิมนะครับ เลือก WordPress แต่ตรงนี้ผมเดานะ สินค้าที่ตรงกับ ไอ ดี หรือ เอส เค ยู นั้นถูกปรับปรุง อ่า โอเค แล้วก็ปรับปรุงไปนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ โอ้ ยัง อ๋อ ตัวนี้ โอ้ มันไม่พบสินค้านะครับ พูดง่ายๆคือ ต้องลบสินค้านั้นใหม่เลยนะครับ ลบ ลบตัวนี้ใหม่นะครับ ลบไอตัววัวปูออกนะครับ อ่า ลบตรงนี้ออก อุ้ย นี่นะครับ ลบออกไปเลย ไปถังขยะนะครับ แล้วก็นำเข้าใหม่ วิดีโอนี้ยาวหน่อยครับ นี่ทำให้เห็นแบบเรียวๆเลยนะครับ ไป browse นะครับ WordPress แล้วอันนี้ไม่ต้องติ๊กแล้ว ไม่ต้องติ๊กแล้วนะครับ เพราะว่าเราลบสินค้านั้นออกแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ไปที่ดูสินค้านะครับ เอ่อ พอดีว่า เบราว์เซอร์ Pure Moon เนี่ย มันจะเปิดดูไม่ได้นะครับ เอ่อ เอาที่เพิ่งเผยแพร่ตอนตีหนึ่งสามสิบสี่โอเค โอเค ตามนี้นะครับ ผมติ๊กให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จริงๆผมต้องกดดูทุกอันเลยนะครับ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน ผมต้องไปดูกับ เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ดูกับ Pure Moon ไม่ได้ Pure Moon เห็นแค่นี้นะครับ แล้วก็ นี่มาเปิดตรงนี้ทีละอัน โอเค นี่นะครับ ตัวเลือกมานะครับ ตัวเลือกมา นี่นะครับ มาหมดนะครับ รายละเอียดสินค้ามานะครับ ราคามา รูปภาพมีรูปเดียว ตรงนี้ อ่า โอเค นี่นะครับ ตัวเลือกมา ตัวอย่างนะครับ ธรรมดา <laughs> โอเค ปุ๊บ โอ้ย โอ้ย กดผิด กดผิด นี่นะครับ มาหมด รูปภาพถ้ามีหลายรูปก็มานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วิดีโอ ก็ ตามนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็อันนี้ปิดได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อ พอตรงนี้เราเซฟแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมปิดแล้วอ่ะ พอ พอเราลงเสร็จรอบหนึ่งแล้วนะครับ สมมุติเราอยากจะลงทีละพันหรือลงทีละห้าร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ สมมุติเราไม่ได้ลงทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถ ลบ เจ้าวูนี้ทิ้งได้เลยนะครับ อ่า โทษทีฮะ จะลบหรือไม่ลบก็ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า จะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดผมอ่าตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราถึงหน้าหนึ่งชิ้นที่เจ็ดใช่ไหมฮะ เอ้ย ชิ้นที่หก เราก็ต้องรันชิ้นที่เจ็ดใช่ไหมฮะ ตรงนี้เราก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ สมมุติเราเอาข้อมูลไปลงใน WordPress แล้วนะครับ แล้วเราก็ มาใช้ตัวเนี้ยรันต่อเลยนะครับ เนี่ย เราไปที่ข้ามไปตัวที่เจ็ด เพราะว่าหนึ่งถึงหกเราใช้เราลงใน WordPress ไปแล้ว เราก็เลยลบได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ WordPress ตอนเราใช้ WordPress เนี่ย เราก็ลบของเก่าทิ้งได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยว อย่า อย่า อย่ากดเซฟ อย่ากดเซฟตรงนี้นะครับ อย่ากดเซฟตรงนี้ ให้เซฟตรงนี้เท่านั้นนะครับ โอเค อ่า เนี่ย มันก็จะข้ามไปชิ้นที่เจ็ดให้เลยนะครับ เนี่ยมามา Marble Freeze Base อะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ดึงนะครับ เนี่ยมันจะบอกเราข้ามไปชิ้นที่ เจ็ด แล้วนะครับ โอเค ก็วิดีโอจบประมาณนี้นะครับ ยาวยาวมากเลยครับวิดีโอ ก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ